สำหรับ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญกฐิน กินของอร่อยแบบ local เรียนรู้ประเพณี วัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น กับจังหวัดที่เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประเทศไทย ที่นี่ ท่าชัย ศรีสัชนาลัย สุโขทัยมาค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ แล้วก็มาซื้อขนมครก ยายต้อยนะคะ เขาจะเป็นแบบแป้งบางกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบไส้เข้าไปข้างในค่ะ เป็นไส้ชาไทย เขาจะมีไส้ชาไทยกะทิชุดละ สามสิบบาท หลายชิ้นมาก มาชิมค่ะ อืม อืม อร่อยนะ อันนี้เป็นกะทิค่ะ อืม
กะทิจริงก็ค่ะ
กะทิอร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อย
ดี สามสิบบาทได้เยอะอยู่นะ แต่ว่า
จะหมด จะหมดแล้วค่ะ จะหมดแล้ว
จะหมดแล้วค่ะ กิน กินแบบกินฉ่ำมาก คนละอันนะคะ คนละหนึ่ง โอเคค่ะ ไปต่อค่ะ สุโขทัยรออยู่ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง followmysoul นะคะ ตอนนี้เนี่ยพีทก็อยู่ที่ท่าชัยศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะก็จะเป็นการเดินทางมาทำบุญกฐินกับแม่ค่ะ แล้วก็ทริปนี้จะมานอนที่บ้านของน้านะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดท่าชัยเลยตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมาชมวิถีชีวิตประเพณี แล้วก็พาไปกินของอร่อยที่ท่าชัยศรีสัชนาลัยกันค่ะ จะพาไปไหว้พระที่วัดเก่าที่สุโขทัยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะว่าที่ศรีสัชนาลัยท่าชัยสุโขทัยนะคะ จะมีวิถีชีวิตที่สวยงามขนาดไหนค่ะ
ไปเทโวกฐินวันที่ยี่สิบ
กฐินด้วย
จ้า
วันที่ยี่สิบ
อ่าวันเลยนี่แหละวันอาทิตย์
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดท่าชัยนะคะ ก็คือติดกับบ้านนานี่แหละ แวะมาซื้อลูกชิ้นทอดค่ะ ลูกชิ้นทอดร้านนี้เนี่ย อร่อย น้ำจิ้มแซ่บ แป้งกรอบดีมาก สามไม้ยี่สิบบาท แม่ค้ากำลังทอดอยู่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปลองชิมกัน อันนี้เป็นแบบ เป็นปลานะคะ ดูแป้งสิ อืม ทอดใหม่ๆดีมาก อืม แป้งอร่อยมาก มาต่อกันค่ะ แบบจิ้มน้ำจิ้ม อืม แบบชุ่มๆอย่างนี้เลยนะคะ ไปค่ะ อื้อฮือ น้ำจิ้มแซ่บ รส ชุ่มๆเลย ชุ่มๆ นี่ ไปค่ะ อื้อฮือ ดีมาก ตอนนี้ถึงสุโขทัยแล้วค่ะ
แล้วดูเขาสิ มากันกี่คน สองคน
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม
สองคนเขาไปกินโขไงเรามาไก่
ทำ แซนด์วิชโบราณนะคะ ซึ่งจะทำไปลงทานค่ะ ประมาณที่คำนวณเอาไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่น่าจะได้เกินนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำแซนด์วิชค่ะ เป็นแบบโฮมเมดนะคะ ทำมาตั้งแต่ชลบุรีแล้วนี่ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีไก่หยองนะคะสำหรับอุปกรณ์ และโบโลน่า โบโลน่านะคะ ซับน้ำเอาไว้ เอาไปนึ่งประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ ในน้ำเดือด เพื่อที่จะแบบให้เขาสุกก่อน โอเคป่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อเลยค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ อีกข้างหนึ่ง จริงๆเราไม่ได้ห่อคนเดียวนะคะ แม่ก็ช่วยห่อด้วย แล้วก็มีคนมารอช่วยห่ออยู่นะคะ แต่ว่าไม่ขอออกกล้องค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันที่สามแล้ว คือที่นี่เนี่ยตอนแบบทำบุญกฐินนะคะ เขาจะมีวันที่ ตักบาตรเทโว ก็คือจะมีแบบเป็นขบวนแห่ มีเทวดานางฟ้านางสวรรค์ มีแบบผีเปรตอะไรเงี้ยนะคะ ให้คนเห็นถึงแบบ การทำความดีแล้วก็ความชั่วต่างๆ แล้ววันต่อไปเนี่ยถึงจะเป็นวันที่ไปออกโรงทานกฐิน และอีกวันหนึ่งถัดไปก็ถึงจะฉลองกฐินนะคะ ก็คือว่าจะใช้เวลาโดยรวมเนี่ยก็จะประมาณแบบ สามสี่ วันเลย โอเคปะ เดี๋ยวเราไปดูขบวนกันนะคะว่าปีนี้เนี่ยเขาจัดออกมา อลังการขนาดไหนค่ะ จริงๆเดินไปนะคะ เพราะว่าวัดเนี่ยอยู่ใกล้มากๆ และด้านหลังนะคะ คุณแม่ค่ะจัดเต็มมากนะคะ แม่ใส่ชุดจัดเต็มมากวันนี้ โอเคค่ะ ไปกัน สำหรับการตักบาตรเทโวที่นี่ จะมีการเดินขบวนพาเหรด จำลองเหตุการณ์ วันพระเจ้าเปิดโลกทั้งสาม คือสวรรค์ มนุษย์ และนรก ให้เห็นกันและกันได้ ขบวนจะนำโดยเทวดานางฟ้า ตามด้วยสัตว์นรก ผีเปรต และจะปิดท้ายด้วยการใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์ ซึ่งการเดินขบวนให้เห็นภาพแบบนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการปลูกฝังให้ผู้คนได้เห็นถึงผลของการกระทำความดีและความชั่ว สำหรับเราเป็นประเพณีที่คลาสสิก เป็นรูปธรรมและสวยงามมากๆค่ะตอนนี้นะคะก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่เป็นแบบ original เขาบอกว่าเปิดมาแล้วเนี่ยร่วมกว่าแบบ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แต่แบบเป็นตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ถึงความ original น้าบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นของแบบลูกของเขาที่ทำแล้วนะเดี๋ยวเราลองมาชิมรสชาติกัน อันนี้จะเป็นการชิมครั้งแรกเลยค่ะ
ตั้งสองครั้งแล้วมาซื้อของประทำเนี่ย
นี่ค่ะ ขอขออนุญาตนะคะ
จำไม่ได้หรอก
เออลงมาก็อร่อยเนี่ย
อันนี้เป็น
เนาะ
อันนี้เป็นคนคิดค้นสูตรคนแรกใช่ไหมคะ อันนี้เปิดมาแล้วกี่ปีคะคุณยาย
โอ้โห
ประมาณประมาณ
สามสิบห้าปี
ขวาย้ายขายจากข้าวเช้ามาสามบาทใช้หมูสองบาทไม่ใช่หมู
อ๋อตั้งแต่สามบาทสองบาทเลยเหรอคะ
จาก ก๋วยเตี๋ยวเส้นกิโลหกบาทอะเส้นเล็ก
อืม ขายมายาวนานมากค่ะ
สามสิบบาทหมูกิโล
อืม
ตอนนั้นหมูกิโลละสามสิบบาท
อ๋อ
ถึงกระเป๋าโป๊ดโป๊ดหมูตะ
คงได้แล้วเพราะว่า
ตะเพียวตะหนงอะก็จำได้มั้ย
ไม่ห้าสิบปีแล้วลืมงั้นอ่ะ
ค่ะอืม
อืม
โอเคเดี๋ยว
นี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
รอชิมเลยนะคะแบบ original ค่ะ
ยังไม่เกิดนะตอน
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วเนี่ย
ไม่ดีก็ไม่เคยสนใจอะไรเนาะ
หันหมูหันอะไรหันไม่ทันละสองก็
อันนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านมันกระเพาะลำไส้มันไม่ดีเขากินเส้นใหญ่เส้นเล็กไปน่ะ
ถ้ารู้ว่าจะลมรีบนั่งเลย
จับมาอยู่
เออนั่งตะคุบนั่ง
บ้านก็จะห่อใบตองนะคะ
ให้จะร้อยกินก็เซ็
ไอ้ไอ้นั่นมาแล้วเนาะ
ยาวอะแล้วก็จะโอกลัน สองร้อย ไปด้วยกันเลยแล้ว มาหากันไปหากัน
บอกชาวบ้านเนี่ยเรียบร้อย
ว่า
ขอเดียวอ่ะ
ใช่ไหม
เอาไม้ยายลอยอะไรเนี่ย
นี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย กินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะ ขอเติมพริกลงไปเล็กน้อย ในก๋วยเตี๋ยวอะเขาจะมีพวกที่เป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอยู่แล้ว เป็นปกติเราก็จะมีมะนาวให้แบบนี้ บีบลงไป ให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เอ๊ะ ขออีกหนึ่งฝาแล้วกันนะ น้ำไม่ค่อยออก บีบมะนาวลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เขาจะมีซอสแดงๆ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาจะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีถั่วคั่วด้วย เส้นเล็กแบบ original โปะเป็นหมูแดงแล้วก็หนังหมู เมื่อกี้แอบชิม
มันไล่ คนไปหมดเลย
แอบชิมหนังหมู กรึบมาก ทำเส้นดีๆนะคะ เพราะว่าเขาแบบชุ่มๆ มีความชุ่มๆ แบบแห้งเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วย เอาไว้แบบสดให้คล่องคอนะคะ เดี๋ยวขยบน้ำซุปเข้ามานิดนึง อันนี้คือกากหมูเนาะ
โน่นไหนไหมโน่น
อืม กากหมูดีมาก กากหมูแบบ
อืมน้ำซุปเขาก็แซ่บ
แม่กากหมูอะ อืม มาค่ะ เส้นค่ะ อืม
เออไอ้คนรักไอ้เป็นไว้รักยัง ยังยัง เอออยู่ไหนอะโอ้อ่า ทำแผงเก็บ เออ
คือเป็นเรื่องปกติที่แบบก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเขาจะหวานนำนิดนึง เพราะว่าเขาใส่
อยู่น้ำ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บลงไป เขาใส่น้ำตาลปี๊บอะมันก็จะมีแบบความหวานความนวล เขาถึงมีมะนาวให้แบบเอามาบีบ กากหมูดีมาก เส้นก็ดีชุ่มฉ่ำ อืม เส้นมันจะมีความเมล อืม หมูแดงค่ะ อืม หมูแดงเขาก็ทำดี ไม่แห้งเกิน อร่อย
ขอบคุณค่ะ ตั้งกี่ปีนะห้าสิบกว่าปี
อืม น้ำซุปก็ดีค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยที่
กับข้าวเราเหลือเต็ม
ถูกต้อง ถ้ามีโอกาสได้มาที่ท่าชัยศรีสัชนาลัยนะคะ แนะนำค่ะ ก๋วยเตี๋ยวป้าคำ อร่อยมาก
ครับ